เสียงแบบว่าชนะเลิศมากอ่ะ
แฟนเก็บความรู้สึกนิดนึง
น้องเขาอยากได้
แล้วลูกฉันหายไปไหนเนี่ย
คงไม่เท่าไหร่
เอาเร็วเอาใหม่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 ค่ะเอามือจับติ่งหูค่ะมือจับติ่งหูค่ะหนึ่งสองสามยกแล้ว อ่ะให้พี่ยุ้ยเลยพี่ยุ้ยตอบก่อน เอาไมค์มาให้พี่ยุ้ยตอบก่อน
น้องยุ้ย อันนี้ก็มาจาก Chubbii แรก บอกว่าขอบคุณมากๆดีใจมากๆที่กลับมาอีกรอบ
เพราะว่าน้องปูไม่มีอะไรที่บิงเลยก็เลยต้องถือถุงที่มันบิงบิงจะได้ตอนคอนเสิร์ต
โอ้ยน่ารักอ่ะถูกต้องค่ะเอาเสื้อมาหนึ่งตัว
ใครบอก อย่านะ อย่านะ
เอาเสื้อหนึ่งตัวก่อน
เดี๋ยวพี่จะมีแฉนะ ว่าชีมีอะไรวิงอีก ชีแฉไว้แล้ว
ไม่
อันนี้ก็เป็นของน้องยุ้ยนะคะ
พี่ปูรู้แล้วแต่ว่าจะวางแล้วนะหนูจะไม่ถือแล้ว
นิดนึง อันนี้แบบว่าจากสปอนเซอร์แถวนี้ คนนี้แหละ <laughs> อันนี้เป็นสปอนเซอร์ของยามาฮ่านะคะ ขอบคุณพี่ยอด้วยนะคะ
ที่สตาร์ทด้วยการแจกนะคะมันก็หมายความว่าวันนี้เรามาเพื่อกินคุยคุยคุยแล้วก็แจกเท่านั้นเราจะไม่มีกิจกรรมอื่นใดนอกจากนี้นอกจากกินคุยและแจก โอเคเดี๋ยวเราจะสตาร์ทการแนะนำตัวท่านแรกก่อนนะคะเริ่มจากเอาตรงนี้แล้วกันใกล้สุดประหยัดพลังงานไม่ต้องเดินไกล
เอ้ย เราจะเริ่มจากแถวไหนดีอะคะ เอาจากวิงวิงก่อนแล้วกันเนาะ เข้ากับธีม คนนี้เลยแล้วกัน Beauty Blogger อ๋อ ไม่ใช่หรอ แน่ใจนะ โอเคอ๋อ ไม่ใช่หรอ ไม่ต้อง present หรอพี่ สัดส่วนอย่างนี้ อะไรอย่างนี้ อ๋อ ไม่ใช่
มันจะออกมาเป็นเลขเดียวกันหมด
อ๋อ เลขเดียวคือ
คือแบบประมาณว่าเลขเดียวกันหมด
อ๋อ เลขเดียวกันหมดเลย เป็นท่อนท่อนท่อนสูง อุ้ย อ๋อ น้ำหนักเข้าข่มได้นะ งานนี้เพราะว่าเราไม่ปิดการพี่
Login Be My Nails นะคะ ชื่อน้ำตาลค่ะ ก็อาชีพหลักๆ ก็เป็นสถาปนิกอะค่ะ ถ้าใครมีงานออกแบบอะไรก็รับนะคะ หางานกันที่นี่เลย อ่ะเดี๋ยวต่อไปเลยละกัน
สวัสดีค่ะ ล็อกอินชื่อลำเพยนะคะ อาชีพหลักๆเป็น อะไรก็ไม่รู้ <laughs> แต่ว่ากำลังจะเป็นตำรวจนะคะ
คนนั้นชื่ออะไร นะคะวิ่งมาเหมือนกันเลยนะเนี่ย
คนนี้ชื่อน้องแก้มนะคะ เป็นสมาชิกPANTIPเหมือนกันค่ะ
โอ้ อุ๊ยมีเนื้อคู่อยู่แถวแถวนู้นนะเนี่ยเสื้อฟ้าฟ้า น้องเหนือ น้องเหนือ เรามีสาวๆให้เอากลับบ้านนะวันนี้เป็นรางวัลนะลูก เอากลับบ้านได้นะแต่ถามคุณแม่ด้วยว่ามีที่วางหรือเปล่า ต่อไปเลยค่ะพี่หอ
สวัสดีนะคะ ชื่อ มดมิซี่ค่ะ เป็นดีเจค่ะ เปิดอยู่ในผับค่ะ อยู่ทองหล่อนะคะ H1 ก็คือสุดซอยทองหล่ออยู่เทิร์นใต้สะพานก็จะถึงเลย อาหารอร่อยมาก to die for นะคะ
เอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยแบบว่าได้เลย
ถือ ดูเรียบร้อยแบบนี้นะคะ
แต่ว่า เอ๊ะ
สอนอยู่แถวๆนี้ค่ะบ้านอยู่แถวๆนี้เลยใกล้ๆอยู่ตลาดพลูค่ะอยู่แถวๆนี้เลยค่ะ
แล้วกุ้ยช่ายตรงไหนอร่อยพี่
กุ้ยช่าย
ไม่เราต้องถามเข้ากับงานนิดนึงไงกุ้ยช่ายตรงไหน
ขอบอก ขอบอกเลย ไปที่ไหนจะเจอกุ้ยช่ายตลาดพลูมันไม่อร่อย มันไม่อร่อยจริงๆเพราะว่า
อ้าวแฉกันเองซะงั้นน่ะทำไมอ่ะ
มันเป็นทำในโรงงานค่ะแป้งแข็งแป้งแข็งไม่อร่อยจริงๆนี่พูดจริงๆถ้ารักกันจริงก็จะบอกจริงๆ
เอ๊ะไม่ เดี๋ยวจะกลายเป็นก้นครัว ไม่
ไม่กุ้ยช่ายอร่อยต้องตลาดสามย่านค่ะถึงจะอร่อยอันนั้นอร่อยจริงๆใช่ร้านอาม่าค่ะ
แนะนำ
ก็ชื่อเล่นชื่อเอค่ะ ทำงานบริษัทธรรมดาแถวอโศก ก็ยินดีที่ อ๋อตอนนี้มีน้อง ตอนนี้มีเบบีอยู่นะคะประมาณ6 เดือนแล้ว ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะชื่อหมีนะคะล็อกอินหมีแวงค่ะ
คนนี้ก็ ดู
อาชีพก็เป็นธุรกิจส่วนตัวค่ะ ช่วยที่บ้านแฟนทำงานค่ะ เป็นร้านเครื่องใช้ไฟฟ้า
จริงๆแล้วก็คือนั่งนับเงินเฉยๆใช่ไหม
อะค่ะ
นั่งนับเงินเฉยๆเป็นเถ้าแก่เนี้ยว่างั้น
ไม่ใช่ก็ทำงานหน้าคอมค่ะ เลยบอกว่ามีเวลาเล่น
อ๋อทำงานหน้าคอม Facebook อะไรอย่างนี้
เลยมีเวลาเล่นPANTIP
เป็นต้น
บ่อยค่ะ
ก็นิดนึง คนต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อติ๊กค่ะ ล็อกอินแฮปปี้บันนี่นะคะ อาชีพก็เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อลองอินขนมนางโงนะคะ ชื่อเล่นชื่อยุ้ยค่ะ อาชีพเป็นพนักงานบัญชีค่ะ
ล็อกอินขนมปังปอนกับชาเย็นนะคะชื่อเล่นชื่อปูทำบัญชีเหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องนะคะ Login Miss You All ค่ะ เพิ่งจะสมัครเป็นสมาชิกอะค่ะ อาชีพเป็นฝ่ายบุคคลของ NGO อะค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องฝ้ายนะคะ เป็นน้องของพี่ปูค่ะ เป็นนิสิตอยู่ นี่ค่ะพี่ปูอยู่นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะทิโตะค่ะ ล็อกอินโตชิกิค่ะ เป็นล่ามประจำสำนักงานสมา
สวัสดีค่ะ ล็อกอินนะคะ ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะ มาตามเพื่อนนะคะ ชื่อจ๋าค่ะ อยู่กสิกรนะคะ สวัสดีค่ะ ล็อกอินแม่ค้าหน้าแป้นค่ะ ไม่ค่อยได้เล่นห้องแป้นเท่าไหร่ ก็ยินดีที่รู้จักเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ
อย่าเลยโจทย์เก่ากันหรือเปล่า อย่านะ
สวัสดีค่ะฮันนี่นัทค่ะ ชื่อเล่นเอวีค่ะ อาชีพพยาบาลจิตเวชโรงพยาบาลอยุธยา
จิระเวช
ก็จะจิตนิดนึงนะคะ ปกติ
ได้ยินจิระเวช
ว่ากอ แป้งก็อยู่บ้างแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแป้งทำขนมอะไรอย่างเงี้ย
พนักงานบริษัทนะคะเอกชนชื่อหนึ่งค่ะ
เอกชนชื่อนี้ป่ะคะ
ชื่อนี้ค่ะ
ชื่อนี้เลยใช่ไหมคะเอกชนชื่อนี้ก็ไม่ได้โฆษณานะ
ไม่ได้โฆษณา
ไม่ได้
อยู่ยามาฮ่าสำนักงานใหญ่นะคะ อยู่ฝ่ายดูแลลูกค้านะคะยินดีที่รู้จักแล้วก็ได้มาร่วมงานนะคะ ยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแหม่มนะคะ ชื่อล็อกอินนะคะ ดอกลาเวนเดอร์นะคะ <laughs> ดอกลาเวนเดอร์
ที่อย่าเว้นดอกกับลาเวนเดอร์ให้มันห่างกันมันต้องดอกลาเวนเดอร์
อ๋อไม่มันคือคำว่าดอกมันกำลังดังไงก็เลยบอกว่าต้องเน้นคำว่าดอกกันนิดนึงก็เหมือนประธานเราก็ยังมีดอกเลยที่ยืมคนอื่นมา
เน้นเราเล่นเกม
อ๋อ
ปัจจุบันก็เป็น AE บริษัทโฆษณานะคะ ค่ะ มาไกลสุดบ้างคะอยู่บางแสนค่ะ โอ้โห ได้รู้จักนะคะ
อันนี้คุยกันทุกวันนะคะสาวบางแสน
สวัสดีค่ะ ล็อกอินคุณหนูมดนะคะชื่อมดค่ะ เป็นแม่ค้าอยู่แพลทินัมค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อส้มนะคะล็อกอินส้มสดค่ะ เปิดบริษัทเขียนโปรแกรม บัญชีคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้
โอ้โห บัญชีอย่านะอย่ามาคุยกับหนูเลยตกเลข
ค่ะ ชื่อแดเนียลเมโลดี้นะคะในPANTIPแล้วก็ชื่อเล่นชื่อจุงค่ะ ตอนนี้ประกอบธุรกิจส่วนตัวอยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อยุ้ยค่ะ ล็อกอินถ้ามีตังค์นะจะกินให้หมดเลย
อ๋อ อุ้ยคนนี้เอง ใช่ คนนี้นี่แบบ อธิบายที่มาของกว่าจะได้มาหน่อยสิว่ามันยากเย็นแค่ไหน
คือแรกๆอยู่ห้องต้นครัวค่ะก็เลยเห็นอะไรก็น่า
ได้ข่าวว่าโหวตมานานแล้ว แล้วก็แบบว่าโอนตังไม่ทันไง มีหลังไมค์กันเลยทีเดียว
ก็เป็นผู้ช่วยทนายค่ะ ใครมีคดีอะไรก็ปรึกษาได้
โอ้ยช่วยปรึกษาหน่อยได้ไหมคะผู้ชายเยอะอ่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อในพันทิพย์ชื่อริบบินซีนาค่ะ ชื่อเล่นชื่อริบบิน ชื่อเล่นชื่อริบบินค่ะ ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมิ้นค่ะ ล็อกอินมิมิ RMUTT อาชีพนักศึกษาค่ะ เป็นอาชีพที่น่าสนใจมากได้รายได้ตลอดเวลา ไม่มีการขาดทุนมีแต่กำไรมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับพ่อแม่ของค่ะ
ชื่อห้องอินแวร์เฮาส์นะคะ ชื่อจริงชื่อนาทีค่ะ ทำงานบริษัทค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพึ่งนะคะ Login Green Park นะคะทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ค่ะ ชอบอยู่ห้องก้นครัว ห้องแป้งแล้วก็บลูอะค่ะ
เป็นสามห้องยอดฮิตเลย
เป็นสาว
เนี่ยค่ะ กินเที่ยวแต่งหน้ากินเที่ยวแต่งหน้า
ก็กินกินเที่ยวแต่งหน้ากินเที่ยวแต่งหน้าเดี๋ยวก็ไปฮ่องกงเดี๋ยวก็ไปสิงคโปร์อะไรเงี้ยค่ะจนเจ้านายบอกเฮ้ยออกเถอะ ไปแต่งหน้ากันเลย
นั่งกินเที่ยวแต่งหน้าเสร็จเจ้านายเดินมา นี่จะทำไหมงานอ่ะ อ๋อทำค่ะแล้วทำอะไรอยู่ทำงานค่ะ ก็แบบ
นั่นคืองานของชีไงคะกินเที่ยวแต่งหน้า
เจ้านายเราทำหน้าด้านแล้วแถเรื่อยๆ